สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาอยู่กับช่อง มังงะแปลหว่างกันนะครับ วันนี้เราจะมาสปอย เพิ่มเติม วันพีซตอนที่ หนึ่งพัน กันนะครับ งั้นก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ให้รับชมกันได้เลยไปรับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ลูฟี่ ก็ได้ขึ้นมาถึงชั้นห้าแล้วนะครับ ภาพ ภาพที่ลูฟี่ได้เห็น ก็เป็นพวก พวกเขาเป็นพวกลูกน้องไคโดที่ถูกคนที่ผูกเฝ้าเผ่ามิงจัดการหมดแล้ว และบิลเลียนได้บอกว่า คุณหมวกฟางครับ นี่คือทั้งหมดที่พวกเราที่จะช่วยคุณได้แล้ว ลูฟี่ก็ได้พูดว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้ดีว่า พวกนายต้องเสียต้อง ต้องเสียต้องต้องพยายามมากแค่ไหน ที่ต้องปกป้อง ตอน ตอนที่พวกนายปกป้องเกาะโซ เมื่อลูฟี่ได้เดินลับตาไป พวกชนเผ่ามิง ก็ได้นั่งร้องไห้ และณตอนนี้ภาพได้มาตัดที่เวทีหลักได้แล้วถึงภาพได้มาตัด มาอยู่ที่เวทีหลัก ภาพได้ตัดมาที่ฟีน แล้วฟีนก็ได้ยื่นคอออกมา ปั๊บ ควีนก็ได้อ้าปาก ในปากของควีนนั้นก็ได้มีปืนกลอยู่ เตรียมพร้อมจะยิงอยู่แล้ว แล้วควีนก็ได้ใช้คอสามารถโจมตีได้ แต่ว่าก็ วาโก้ ก็ได้ใช้ปีกของเขาที่เป็นไฟ ได้มารัดคอฟีนไว้ และหลังจากนั้นวาโก้ก็ได้เหวี่ยงโซโลขึ้นไปด้านบนปราสาท ส่วนทางด้านยามาโตะ ก็ได้หยิบสมุดของโอเด้งขึ้นมา ยามาโตะได้กล่าวว่า เธอได้สมุด เล่มนี้มาที่ริมน้ำ ในวันที่ปราสาทโอเด้งที่ได้ถูกไฟไหม้ เพราะดูเหมือนว่าได้มีคนหยิบสมุดเล่มนี้ออกมาจากในปราสาท แล้วยามาโตะได้บอกว่า เขาจะมอบหนังสือเล่มนี้ ให้กับมาโนสุเกะ และหลังจากนั้น นายเกิดบนเรือ ที่โร นายเกิดบนเรือ หนวดขาวกับโรเจอร์ใช่ไหม และเธอก็ได้บอกว่า ครั้ง รู้ไหมว่าฉัน รู้ไหมว่าครั้งหนึ่ง รู้ ตอนที่ฉัน ตอนที่ฉันได้ดื่มกัน ตอนที่ฉันได้ดื่มกัน เอสก็ได้พูดบางสิ่งบางอย่างว่า ลูฟี่ได้เคยพูดในสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้ว ในอนาคตแล้ว และเอสก็ได้บอกกับยามาโตะว่าห้ามหัวเราะเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นฉันกับซาโบ ไม่ไม่ให้อภัยเธอแน่ และในตอนนี้ยามาโตะน้ำตาไหลออกมา เพราะว่าคำพูดที่ลูฟี่ได้พูดออกมานั้น เพราะว่า เป็นคำพูดเป็นคำพูดคำเดียวกันกับที่โรเจอร์ได้พูดกับโอเด้งกับหนวดขาว เพราะเอสกับซาโบรู้ดีว่า ลูฟี่ต้องทำได้แน่ แล้วหลังจากนั้นยามาโตะก็ได้พูดว่า ฉันไม่มีทางหัวเราะหรอก ฉันจะไม่มีวันขำออกมาแน่นอน เพราะได้มีชายผู้ยิ่งใหญ่ในบันทึกโอเด้งได้พูด คำคำนั้น เหมือนกัน เอสก็ได้กล่าวว่าชายคนนั้น ไม่เลวเลยแฮะ หลังจากที่ ก็ได้บอก ยามาโตะได้บอกว่าจะได้ เขาไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกแล้ว เพราะว่าตอนนั้นอะเพราะว่าตอนนี้ได้ชายคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว และหลังจากนั้นยามาโตะได้บีบการ์ดให้กับเอส เอสก็ได้ถามว่าสิ่งนี้มันคืออะไร และยามาโตะได้สอนเอสว่า ไอ้บีเบอร์การ์ดเนี่ยมันทำงานยังไง และหลังจากนั้น ยามาโตะกับและเอสได้ได้บอกลากัน แล้วยามาโตะได้บอกว่าบีเบอร์การ์ดเนี่ยมันจะได้มันจะมันจะนำเรามาเจอกันไม่ว่าอยู่กับอยู่ที่ไหนก็ตาม มันจะนำเรามาเจอกันไม่ว่าอยู่กับอยู่ที่ไหนก็ตาม มันจะนำเรามาเจอกันอีกครั้ง ภาพได้ตัดมานัด นัดปัจจุบัน ยามาโตะได้กล่าวว่า อยู่ๆวันหนึ่งอ่ะ บีเบอร์การ์ดของเอสก็ได้หายไป และหลังจากนั้นเธอก็ได้ข่าวว่าเอสได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และเขายังได้เป็นลูกชายของโรเจอร์ แล้วยังมีน้องชายที่ สร้างชื่อเสียงในสงครามอีก และหลังจากนั้นยามาโตะได้อธิบายว่าสิ่งที่โอเด้งได้บันทึกในหนังสือสมุด เกี่ยวกับกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งรุ่นใหม่ ที่จะมาที่จะปรากฏตัวขึ้นเพื่อเอาชนะไคโดอีก ยี่สิบ ปี และหลังจากนั้นภาพได้ตัดไปที่ลูฟี่ และในและในตอนนี้กัปตันคิดกับลอ กับลอกับโซโลก็ได้มาถึงด้านบนแล้ว และหลังจากนั้น ลูฟี่โซโลคิดเฮลกินแล้วก็ลอ พวกเขาทั้งหมดได้มายืนต่อหน้าบิ๊กมัมแล้ว ตอนนั้นไคโดได้กล่าวว่านี่ลินหลิน เธอรู้ไหมว่าเจ้าเด็กนั่นมันเคยพูดอะไรกับฉันไว้ มันเคยบอกฉันว่ามันอยากจะเป็นอะไร บิ๊กมัมได้ตอบว่า ฉันรู้นะว่าไอ้เด็กนั่นมันอวดดี มันก็เคยพูด กับฉันเหมือนกัน ในตอนที่มันไปอาละวาดที่เกาะของฉันน่ะ แต่ว่านะ ลูฟี่ก็ได้เดินผ่านบิ๊กมัม ต่อหน้าบิ๊กมัมกับไคโดเดินไปผ่านไปเลยนะ เพื่อผ่านไปเลย โดยที่ลูฟี่ไม่สนใจที่สองคนนั้นได้พูดเลยด้วยซ้ำ เพราะที่เป้าหมายที่ลูฟี่ได้เดินไปนั้น ก็คือชินเอมอน โดยที่ลูฟี่ได้ได้ประคองเอมอนขึ้นมา ลูฟี่ก็ได้เห็นพวกชินเอมอนและพวกเก้าปอกดาบแดง ที่ทุกคนนั้นหมดสภาพและได้จมนอนกองเลือด ซึ่งไคโดตอนนั้นได้บอกกับลูฟี่นั้นว่า นี่แกน่ะ นี่แกอยากเป็นอะไรกันแน่ นี่แกอยากเป็นอะไร พูด พูดต่อหน้าเราอีกทีสิว่าแกอยากเป็นอะไร แต่ว่าลูฟี่ก็ได้บอกกับชินเอมอนนั้นว่า ฉันต้องขอโทษทีนะชินเอมอนที่ฉันมาช้า ซึ่งตอนนั้นชินเอมอนได้ละอายใจอย่างมาก ฉันและฉันเพราะฉัน ฉันคงไม่มีหน้าไปเจอท่านโอเด้งอีกแล้ว หลังที่ฉันตายได้หลังที่ฉันตายไปแล้วแน่ ท่านลูฟี่ ข้าน้อย ขอฝากวาโนะคุนิไว้กับท่านได้ไหม ลูฟี่ก็ได้พูดว่าแน่นอน เพราะประเทศนี้คือประเทศของเพื่อนฉันนี่นะ นี่ไง และหลังจากนั้นไคโดก็ได้ถือกระบองขึ้นมา จะมาฟาดลูฟี่นะครับ ซึ่ง ซึ่งลูฟี่ในตอนนั้นก็ได้หันไปบอกรอว่า นายช่วยย้ายก้าวปอกดาบแดงออกไปที่ปลอดภัยที และหลังจากนั้นลูฟี่ก็ได้หลบกระบองของไคโด ภาพจะได้ตัดมาถึงที่โมโนสุเกะกับเก้าปอกดาบแดง ของเผ่ามิงและปู่เฮียว และหลังจากนั้นลูฟี่ก็ได้กำหมัดได้ใช้เกียร์สามท่าใหม่ ได้ต่อยหน้าไคโดคว่ำลงไป ที่มีชื่อว่าหมัดยังยืดเลนล็อก ต่อยไปที่ใบหน้าไคโดเต็มๆ จนหน้าไคโดที่โดนต่อยนั้นมีมีไฟลุกออกมา เมื่อบิ๊กมัมได้เห็นอย่างนั้นบิ๊กมัมก็ต้องตกใจ และบิ๊กมัมก็ได้พูดว่าทำบ้าอะไรของแกนะไคโด ทำไมแกถึงโดนต่อยแบบนั้น ชายที่จะจะอยู่เหนือกว่าแกทั้งสองคน และฉันคือชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด และเนื้อหาสปอยในวันนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ